ฟลุค เกริกพล งานเข้าชาวเน็ตถล่มยับ โพสต์จ่ายค่าเทอมลูกปีละล้าน แต่โยงเหยียดคนเรียนกศน.กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มฟลุค เกริกพล มัสยวานิชได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวนะคะ กล่าวถึงค่าเทอมของลูกชายค่ะ ที่จ่ายเป็นเงินปีละล้านกว่าบาทนะคะ แต่กลับได้การศึกษาแบบกศน.ค่ะ แทนในราคาเดิม ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะคะ ถูกโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2563 ที่ผ่านมาแล้วค่ะ โดยหนุ่มฟลุกนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความว่าจ่ายค่าเทอมโรงเรียนลูกอยู่ปีละล้านกว่า อยู่ดีๆ เหมือนได้เรียนกศน.แทนในราคาเดิม ทั้งนี้ค่ะ ทางเพจอึ้งเอียสื่อเทือเอี้ยวเกียร์ V10 นะคะ ที่ได้นำเรื่องนี้มาโพสต์ได้กล่าวถึงตัวหนุ่มฟลุค เกริกพลเลยค่ะว่า รวยแล้วต้องเหยียดคนอื่นเหรอ กศน.แล้วไง คนที่เขาไม่พร้อม พ่อไม่ได้รวย ไม่ได้เลี่ยมทองอย่างคุณ เขาต้องทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย จบมาได้งานดีๆทำก็เยอะแยะ ก็ไม่เห็นแปลกอะไร ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะคะ ถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันหากตั้งใจเรียน ในส่วนของคนเรียนกศน.จบมามีงานดีๆทำก็เยอะ ขอให้คุณฟลุกอย่ามองแต่ด้านเดียว และเปิดใจให้กว้าง อย่านำการศึกษามาเหยียดเช่นนี้เลยจะดูไม่ดี เรียกได้ว่างานนี้นะคะ โซเชียลเดือดกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะว่ากระแสนี้มาแรงมากๆเลยนะคะ หนุ่มฟลุกนั้นโดนถล่มเละเลยล่ะค่ะ และเอาเป็นว่าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกัน และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราค่ะ จะได้นำข่าวสารดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันต่อไปค่ะ